พี่ครับ ผมขอเอาการนี้แลกก๋วยเตี๋ยวกินได้ไหมครับ
ทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะถ้าเอาการ์ดเน่าๆเนี่ยมาแลกเนี่ยนะการ์ดบ้าๆพวกนี้เอามาทำไม ไปไหนก็ไปไปไปเกะกะคนจะกินข้าวอ่ะไป เสียอารมณ์คนจะกินข้าว
น้องครับ นี่การ์ดของน้องนะ น้องหิวข้าวเหรอ อ่ะเอานี่ไปกินสิ
ขอบคุณครับ
ไป นี่ ค่อยๆกินนะไม่ต้องรีบไม่มีใครแย่งหนูหรอก นี่ แล้วพ่อแม่น้องล่ะ
พ่อแม่ผมไม่อยู่แล้วครับ
ที่แท้ก็เด็กกำพร้านี่เอง น่าสงสารจังเลยอะ
ต่อไปผมขออยู่กับพี่ได้ไหมครับ
พอดีว่าพี่ต้องทำงานทุกวันเลยอะ พี่มีหนี้ที่ต้องใช้ด้วยสิ
บอสครับ เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ ตอนนี้พี่ชายบอสเขา
มีอะไร
พี่ชายบอสกับภรรยาตอนนี้เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ เสียชีวิตแล้วครับ
อะไรนะ
ส่วนหลานชายของบอสตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอเลยครับ
งั้นนายรีบไปจองตั๋วกลับประเทศไทยฉันด่วนเลย
นี่ เลิกตามพี่ได้แล้วพี่ต้องไปส่งของอีกเนี่ยพี่ไม่มีเวลาดูแลเราหรอกนะ
นี่เป็นของมีค่าที่สุดของผม ผมขอมอบให้พี่เป็นการตอบแทน ผมไปก่อนนะครับ
น้องไปอยู่กับพี่ไหมเดี๋ยวพี่ให้ลูกอมกินไปไหม
ไม่ ผมไม่ไป
ไปเถอะนะไป ไปไป
พี่สาว ช่วยผมด้วย
เงียบมาเงียบไหม
นี่ หยุดเดี๋ยวนี้นะถ้าไม่หยุดเนี่ยฉันแจ้งตำรวจจริงๆด้วย
อืมยุ่งมาเขาเรื่องไป
นี่ ไปเลยหรือเปล่าอ่ะ ก็ได้ เดี๋ยวไปอยู่กับพี่ก่อนก็ได้นะ แล้วเดี๋ยวเจอคนที่บ้านหนูเนี่ยเดี๋ยวหนูค่อยกลับบ้านไปละกัน
ครับ ผมสัญญาว่าผมจะเป็นเด็กดี
ไป ถึงแล้ว เอ้า
เดี๋ยวผมไปส่งให้ลูกค้าเอง
ค่ะ
คุณวิวคะ ถ้าทางคุณยังไม่จ่ายค่ารักษาพยาบาลเนี่ย ทางเราคงต้องขอยุติการรักษาคุณแม่คุณนะคะ
ฉันขอโทษจริงๆนะคะ เดี๋ยวยังไงอีกสองสามวันเนี่ยฉันจะรีบหาเงินไปจ่ายให้เลยนะคะ วันนี้ขายไม่ดีเลยอะ
เดี๋ยวผมเรียกลูกค้าให้เอง เชิญครับ เชิญครับ ขนมอร่อยอร่อยมาเลือกซื้อได้เลยครับ เชิญครับ เชิญครับ
อันนี้ถุงเท่าไหร่เหรอคะ
ถุงละยี่สิบบาทค่ะ
เอาสามถุงค่ะ
สามถุงนะคะ
สแกนจ่ายนะคะ
ได้ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ เก่งมากเลยอ่ะขายได้ตั้งสามถุงแน่เย้
เย้
เดี๋ยวยังไงเนี่ยเราขายให้หมดเกลี้ยงเลยโอเคปะ
บอสครับนั่นน้องเติร์ดหลานของบอสครับ แถมการ์ดยูกิราคาห้าสิบล้านที่บอสซื้อให้เขาก็เก็บไว้กับตัวตลอดเลยครับ ให้ผมไปพาตัวมาเลยไหมครับ
ไม่ต้องรีบหรอก นายช่วยไปสืบประวัติผู้หญิงคนนั้นมาให้หน่อย
อ้าววิวนี่เพื่อนสมัยเรียนไหนบอกว่าเรียนจบอ่ะจะไปเป็นดีไซเนอร์ชื่อดังไงแต่ทำไมถึงมาขายพวกขนมขยะข้างทางแบบนี้ล่ะจ๊ะ
ถ้าคุณโยนคุณต้องซื้อขนมนี้ยี่สิบบาท
นี่ลูกชายเหรอโตขนาดนี้แล้วไม่น่าเลยอ่ะน่าสงสารที่มีแม่แบบเนี้ยทุกคนดูนี่สิคะนี่ใครเอ่ยเพื่อนสมัยเรียนของเราวิวเองดูสิลูกชายโตแล้วด้วยแต่ว่าดูสภาพสิมาขายแผงของตามข้างทางทุกคนค่ะดูบรรยากาศสิโอ้
นี่แนท หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะแนท ถ้าเธอไม่หยุดเนี่ยฉันจะฟ้องเธอ
พี่สาวใจร้ายไม่ต้องมายุ่งกับพวกเรา
เด็กๆดิ คนเราไม่ใช่สงกรานต์นะเว้ยอ้าวโทรศัพท์มา โอ้ย ฝากไว้ก่อนนะสองคนนี้
เย้
คุณหนูครับพวกเรามารับคุณหนูกลับครับ และคุณเทนได้ออกค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลให้แม่คุณแล้วครับ
พี่วิว ผมไม่อยากไป
นี่ กลับไปเถอะคนที่บ้านเขามารับเราแล้ว
อันนี้ ขอบคุณนะที่ช่วยดูแลหลานชายของผมเป็นอย่างดี
ขอบคุณนะคะ แต่แค่คุณจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แม่ฉันเนี่ยแค่นี้ฉันก็รู้สึกดีมากแล้วล่ะค่ะ
นะครับ พี่วิวเขาอยากเป็นดีไซเนอร์ชื่อดัง
พอดีเลย บริษัทของผมกำลังขาดดีไซเนอร์อยู่อะ คุณสนใจจะไปทำไหม
ค่ะ
ผมรอพี่วิวแต่เช้าเลย
เป็นไงบ้างเนี่ย
อ้าววิวเจอกันอีกแล้วนะแต่มาทำงานวันแรก ก็สายเลยอ่ะงั้นฉันปรับเธอพันหนึ่ง
ตอนนี้แปดโมงยี่สิบเริ่มทำงานตอนแปดโมงครึ่งนะ
นี่เธอเห็นบริษัทเป็นอะไรอ่ะถึงพาลูกชายมาด้วยคิดว่าเป็นบ้านของตัวเองหรือยังไงฮะ
บ้านผมไม่ต้อนรับพี่สาวใจร้ายอย่างคุณหรอก รีบลาออกไปซะ ไปกันเถอะพี่วิว
อุ้ย หนึ่งเด็กนี่ เฮ้ย เฮ้ย
นี่เติร์ด วันนี้อยากกินอะไรเดี๋ยวพี่จะพาไปเลี้ยงเอง
เน่ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าแกเข้ามาออฟฟิศนี้ได้ยังไงคิดว่าตัวเองเก่งมาจากไหนอ่ะ งั้นก็เอางานออกแบบเนี้ยไปทำซะ
แต่งานนี้มันเป็นงานของเธอไม่ใช่เหรอแนท
แล้วยังไงแกเป็นพนักงานใหม่ฉันบอกให้ทำก็ต้องทำ
ได้เดี๋ยวฉันทำเอง
ดี
Yes เสร็จสักที
เย้ ได้กินข้าวสักที
หิวแล้วใช่ไหมไป อยากกินอะไรวันนี้บอกได้เลยนะเดี๋ยวพี่จะให้กินทุกอย่างเลย ไป ออกเร็ว
คุณเทนคะผลงานออกแบบล่าสุดอะค่ะแนทให้วิวเขาเป็นคนจัดการ เอ้า ลีลาอยู่ได้เอาผลงานให้คุณเทนเขาดูสิ
มีอะไรหรือเปล่า
คืองานที่ฉันทำมันหายไปอะค่ะ
เลิกอ้างได้แล้วฉันรู้อยู่แล้วแหละว่าเธอไม่มีปัญญาหรอก คุณเทนคะแนทก็เลยทำมาอีกชุดหนึ่งค่ะนี่เป็นผลงานของแนทเอง
ไหนเธอลองอธิบาย inspiration ของงานแบบเซตนี้ให้ฉันฟังหน่อยสิ
Inspiration ของแนทก็ คือ
ทำไมอ่ะ นี่มันงานของเธอไม่ใช่เหรอเธอไปแค่แรงบันดาลใจเนี่ยทำไมบอกให้ฟังไม่ได้
นี่มันงานของฉันนี่แนททำไมเธอถึงขโมยงานฉันไปแบบนี้อ่ะ
คุณเทนคะอย่าไปฟังวิวเขานะคะวิวเขาใส่ลายเน็ตอยู่แบบนี้คุณเทนต้องไล่ออกไปเลยมีที่ไหนอะมาทำงานแถมยังเอาลูกชายมาด้วยทำงานไม่ได้เรื่องแถมชอบโกหก
ได้ถ้าอย่างนั้นเนี่ย วันพรุ่งนี้เธอไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ
ได้ยินแล้วใช่ไหมพรุ่งนี้เธอไม่ต้องทำงานใส่หัวไปสิ
คนที่ถูกไล่ออกคือพี่สาวใจร้ายต่างหาก ผมเห็นพี่วิวทำเองกับมือเลย ไม่เชื่อลองเปิดดูสิ มีลายเซ็นของพี่วิวอยู่ด้วย
เป็นไปไม่ได้ คุณเทนคะ คนนี้เป็นลูกของวิวก็ต้องเข้าข้างวิวเป็นธรรมดาค่ะ
น้าเทนครับ ในบริษัทบ้านเรามีคนนิสัยเสียแบบนี้ด้วยเหรอ
เขาเป็นหลานชายของผมเอง
คุณเทนคะคือว่า แนทผิดไปแล้วค่ะแนทขอโทษขอโอกาสนะคะคุณ
คุณออกไปได้แล้วครับคุณแนท ตอนนี้เลย น้องเติร์ดครับ น้าฝากดอกไม้ช่อนี้ให้พี่วิวหน่อยนะแล้วฝากถามพี่วิวด้วยว่าอยากเป็นแฟนน้าไหม
พี่วิวครับ ดอกไม้นี้ผมให้ รอผมโต เดี๋ยวผมจะเป็นแฟนกับพี่วิวเองครับ
เติร์ด อะไรอ่ะไม่เห็นเหมือนที่คุยกันไว้เลย อืมอะไรเนี่ย